ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสิริพัฒนานิเทศ รองเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์
ของแท้เนาะบาดนี้เนาะ <laughs>
ขอ เจริญพรพระญาติแม่โยม
ทรง ทรงเหงาแต่เนาะ
สุโขสุคน โอ้ มันหดไปเบิดแล้วเด้เดี๋ยวนี้
<laughs> นี่เขาอย่างนอเนาะ
บ่เหลือหยังจักแนวเลย
<laughs> อืมมันยังอย่างนี้
มือก็หด
อืมเอาละตะเมื่อละ
หัวก็หด
อืม
ข้อก็หด
อืม
แนวอื่นก็หดคือกัน วันนี้ ได้รับขอโอกาสจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
อืม
มาปรารภธรรม กับญาติกับโยม
อืม
ชาว อำเภอสหัสขันธ์ มื้อนี้ก็ว่าสิแลสู่พ่อญาติแม่โยมฟังดี แต่ว่าเพิ่นสิฟังออกนำเฮาว่าเพิ่นฟังภาษาอีสานเฮาออกบ่
ฟังได้หมดหมู่โลด
ก็สิว่าจั่งซั้นนะหนาวสั่นจักเป็นจั่งใด แฮ่งเหลือแฮ่งหนาวเนาะ เสร็จละละ ละอ้วน เอา ก่อนข่อยมาเวลา เออ ในยามหลาในยาม เห็นบ่ล่ะละ นั่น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 ยามไล่ๆตื่นมันหนาว บ่ตื่นดิมันหนาว มันหนาวเอาพอออกไม่ออกสิฟัง แบบ พ่อคุณพ่อแม่หรือสิเอา แบบบุญกิริยาวัตถุ โอ้คันพ่อคุณพ่อแม่นี่สิถอดออกมาจากก่อนมหาแดงดิอันนี้บ่แม่นมหาแดงอันนี้มหานนท์ อันนี้บ่แม่นมหาแดงดิ เอา ฟังหลวนเนาะแม่เนาะ จักสั่นแล้ว เจริญพรผู้คอยทาโยมศรัทธาผู้ล้อมนางในมือนี้โปรด งับปากอย่างับดังหูให้ฟังตาให้จ้องมาพี่หาอยากมอง นะ มาแล้วล่ะแม่ใหญ่มาแล้วล่ะพี่น้องค ยชื่อว่าชาโนนขันคอยมาก็เห็นเลยขันบ่มา บ่เห็นจอย แม่นว่าเขียวของคอยนั่นสีดำกะว่าดำคือมือดอกคือต่อกลางให้ดอกโยมแม่ ดำแต่เขียวว่าดำใจดำก็หูอาบน้ำว่าดำปีคือกี่ไฟ นะ ล้างคนว่าอยากได้ก็ได้ดังตามใจตนได้ชาโนนนักเทศดังดังประสงค์จำนงพอ บ่แม่นคุยบ่แม่นโมดังอีหลีละแม่ใหญ่ว่าแต่มีเครื่องเทศใส่รับรองดังแน่แน่ดอกดังแท้บ่แม่นฟอย ดังของก่อยกะหากมีซ้ำจ้อยบ่ดังเมียบดังหมู บ่ดังโตดังเอินเอินว่าดังเงินล้าน ความสำราญนำมาให้การติดใจพวกโยมทานขันนำความลำคาญเติมปีปีนอกกะได้จังได้แถม กะบ่แหนงแล้วดอกนา สาทาง บัดนี้แม่นก่อน ของ แม่ใหญ่มี เล่าคือฮอดลูกฮอดเต้าแม่ใหญ่ ลูกเต้าเพิ่นไปเรียนอยู่ทางไกล เพิ่นคือฮอดลูกฮอดเต้าจังไปเว้ากับพ่อใหญ่จานผู้สา ว่าจังไดบัดนี้พ่อใหญ่จานผู้สาเอ้ยยามข้อยคิดฮอดลูกฮอดเต้ายามใดน้ำตามันไหลย่อยลงทางท้องผู้ตัวเพิ่นว่า ว่าจังไดบาดก่อนว่าจังซี่ <laughs> ปิยโต นชายันเตโสโก นะ โอวโสกาเสาของคนเฮา บัดพ้อยภาค จากของลาของชอบนานแสนสะบานสันสวงมนุษย์โลกลมกวาง มีกิเลสตัณหาย่อมโศกาลำพันบ่ต่างกันจริงแท้ แม้แต่สากุณาน้ อยผู้เฮียงคอนสอนผู้ยามมันไกลจากสู่กาเซลห้องดอกเสือนหา สัตว์อยู่ใต้ลมฟ้ากิเลสจองจำจองจำต้องของชีวิตผูกพันกะสันเกี่ยว สัมพันธ์เกี่ยวพระไม่มันอยู่ดอมการเกิดลูกอ่อนสู่ความรักผูกตอนสอนโออุ่นกะใจ ลูกเป็นสิ่งผูกไว้ให้พ่อแม่คมเกี่ยวยายเอ้ยเลือดสายเดียวแป้งปูนอ่อนละมุนทอมไว้ สัตว์เราใดก็โดยดามคุณธรรมได้เห็นถูกลูกหมาหมูหมูสางลิงข้างบางชะนี นะ สัตว์ต่างๆออกลูกมาแล้วจังสี่ซ้อมเบิงมันถนอมซ้อมให้ดีก็คือคุณแปลกแต่จ่าบ่มีได้ แสดงภาษาใบ ลิ้มเลียเกียกอมสู้ถนอมหักมันวันมือกะห่วงห่วง น้ำใจแม่แพ้กวางนาสมเพชบัดยามคอยแม่มันคอยได้นำหาดังแม่งัวได้เบห้อง สัตว์อยู่ในหนห้องโลกากะกำเกืองกันแล้วคิดเบื้องสัตว์กะซ้ำนั้นได้พันเกี่ยวเจ้าเหนียวเดืองสำหรับคนนั้นแห่งรู้ลึกซึ้งเต็มเปี่ยมคุณธรรมจำต้องเป็นพระลาโคสู่แนวนำเลี้ยง เพียงแต่มันมีทองกระปุนปองปุ้มตองโอ้ยพ่อเจ้าลูกออกหมอมนมจวงกะสัวเกียนนะ เสือว่ายุงและเหียนบ่ให้ใจตอมกาดยายเอ้ยเบิ่งให้ดีวิพาทพอกท่าป่าเปียง จางแม่นแพงเพียนเลี้ยงแม่นเบิดเพียงจะต้องใจ ทั้งลูกสาวลูกสายว่าแม่นหักทอเท่าเสมอดามเจ้าดังการนะเพราะว่าโลกนี้นานก็เป็นส่วนของชีวิตแท้แล้วแนบสนิทดวงใจอุ่นพระไม่บดเห็นนา คำแรงมากะเพียนพร้อมอยู่ดอมกันพ่อแม่ลูกกินข้าวแรงนางล้อมได้เพียงพร้อมคู่สู่คน นะ คือจังสุกกิ่งหล่นจำปาปนกับผักดองทั้งแก้วบองของประจำแสบสู่คำย้ำจำนะเสร็จแล้วหันมายามปูนผู้เกี่ยวหมากแม่นทุกยากกะบ่หอนใจกะสู่ดอกเสือนลาย มองเห็นน้องหยอกอายมองเห็นอายหยอกน้องคือจังของในอุลา บัดยามนอนกะได้นอนเต็มตาตื่นขึ้นมากะหายง่วง ว่าแม่นลูกกากวงจากกะวันบ่สุขทอมีลูกเต้ามีแม่พอยังเสถียรอยู่อย่างสอน เสือนมาโน แต่ว่าในตอนนี้ก็หากได้เอาโอนอนนั่งบ่เป็นสุขลูกหนีไก่ก็เลยทุกข์อังอุลาบ่บานแม่ มหาเทงหนีไก่บ้านแต่โดนนานบ่ขึ้นไว้จากว่าโศกหรือว่าสวยแต่บวชพระก็บ่ให้แม่หูเห็นพร้อมแต่อย่างใด อยู่ก็อยู่บ่ไกลไกลห่างเหลือวิสัยยายเอ้ยอยู่วางใดบ่จักหอนได้มืดมนมัวฟ้า ว่าสิไปยามลาคุณมาหาทุกเศร้าคำบ่จากคำสิเที่ยวคนเดาดนเจ้าพองถาม ป่านนี้ลูกสินั่งอยู่ฟังน้ำหรือสิอยู่ถึงผู้ดีคำเอ้ยในลาตียุงหลายมากมายที่เขาเว้า อ่านผู้ปาอาหารเขาสิพ่อเพียงเลี้ยงชีพบ่ดีบิณฑบาตแต่เศร้าบางมือกะพาฝนนะ เจ้าได้ลำบากหล่นขอบว่าอยากศึกษาคำมือ ยขันบ่โจรมารดาบ่ให้หนีไปจอย แม่หวังคอยว่าสิเห็นคืนบ้านแม่นคอยนานก็คอยเป่าหรือแม่นลืมบ้านเก่าลืมพ่อแม่พี่น้องผู้มองเศร้าเก่าเสีย พ่อแม่เอ้ยพ่อแม่กำบ้านนี้บ่ลูกจากไกลกันเสียทุกหลายคือฉันแน่บ่เด็กยุมทาน คิดสงสารคิดเห็นหน้า คิดไปมาก็ให้หามไง เอ้ยจากว่าเว้นหรือกรรมแต่ศาสตร์ใดก็บ่ฮู้เด่นส่วน เงียนหอย นะ หรือแม่นต่างแต่กี้เคยได้เอานกหน่อยภาคแม่เจ้ามันมา เคยได้เอาฝูงกาภาคข้างเงียงสอนนะ เว้นจึงจรนำพอ น้ำตาคอบ่เว้นวางโอเว้นเอ้ยป่านใดเดจังเสียจังนะ โอ เว้นเอ้ยป่านใดเดจังเสียจังป่านใดเดจังสิพอนายส่วนเจ้าสวงเบา มีแต่อุกอ่างเอาน้ำตาลังลิ้นน้องนางกะตองนอนกะคิดโศกละทมบ่มีแล้ว ปานได้เดปุตตาแก้วสิกลับคืนบ้านเก่ากลับสู่เฮือนสู่เยาเจ้าคืนบ้าน ให้แม่เห็นโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย นอ จังได้ พอฟังบ่ มันนั่งโจโลอยู่แต่สนอง จากแล้วนั่งโจโลอยู่ บ่ได้ว่าสิวางสีดีมื้อนี้ว่าสิมาเว้าซะก่อน ว่าสิถามข้าวถามข้าวพ่อญาติแม่โยม เป็นจั่งใดล่ะเก้าหกว่าหั่น <laughs> แปดห้าเป็นจั่งใด <laughs> เลขอั้นล่ะ <laughs> มันขึ้นอยู่นำดวงตัวแม่ใหญ่ ดวงดวงคนมีจั่งค่อยได้บ่มีบ่ได้ นำดวงนำสิ้นซาตาเพิ่นว่า เพิ่นว่าจั่งซี้ เสื้อสาดจ้องคันจ้องก็ยังหุบบัดเทื่อซาตาลุบลูบลงคือคันจ้อง ซาตาขึ้นขอนขวงกะลอยลองซาตาตกต่ำต้อยลอยล่องกะเหลาขวงเพิ่นว่า บ่ฮอดยามอีหลีมันบ่ได้ มันเป็นน้ำบุญเป็นน้ำวางน้ำข้าวตกถือกวางบุญบารมีเฮาเต็มเฮาก็ได้ คือจังองค์พงเพศเวสสันดรเพิ่นสร้างบารมีมาส่ำใดพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ท่านฮอดลูกท่านฮอดเมีย ท่านสูดอันสู่แนว ท่านจนถูกไล่ออกจากวังจากเวียงท่านจนได้เข้าไปนอนป่าพุ่นละไปก็สิเว้าไปแล้วท่านคักท่านแน่ อันนี้พอจะเพิ่นมาเสวยชาติ เป็น สุดท้ายเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ได้เกิดเป็นลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ จนได้ออกบวชเป็นหยังเพิ่นคือได้ออกบวชว่าติแม่ใหญ่เพิ่นเห็นหยังแม่ใหญ่เพิ่นเห็นหยังเพิ่นจังค่อยออกบวชอาตมาถามแหน่ บ่แม่นคืออยากบวชดีบ่ทันมีศาสนาดี เกิดแก่เจ็บตายเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังเกิดแก่เจ็บตาย ได้เครื่องนึงนี่สุดยอดจะได้ตอบได้เกิดแก่เจ็บตาย คือเพิ่นเห็นเอิ้นว่าเทวทูตสี่ เทวทูตสี่ เกิดแม่นหยังเพิ่นก็เห็นเกิดเพิ่นก็เห็นแล้ว แก่ผู้เฒ่าเพิ่นก็เห็นแล้ว คนเจ็บคนไข้เพิ่นก็เห็นแล้ว คนตายเพิ่นก็เห็นแล้ว เพิ่นจังไดจังคิดว่าสิบวชบาดนี้อยากออกจากวัฏฏะสงสาร วัฏฏะสงสารจังไดเพิ่นอยากออกจากการเวียนว่ายตายเกิดนี่ จังออกแสวงหาโมกขธรรม แสวงหาโมกขธรรมโมกขธรรมตัวนี้แปลว่าธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้น เพิ่นออกแสวงหาโมกขธรรมอยู่จนไปพ้อ อาลาลดาบสและอุทกดาบส คนดังในสมัยนั้นเป็นครูบาอาจารย์ อาลาลดาบสเนี่ยสองคนนี้ได้สมาบัติสามารถเหาะเหินเดินอากาศดำดินบินบนได้ผู้ดี ตามตำราเพิ่นว่า สองคนนี้สอนเพิ่นได้แล้วจนว่าสิเอาเพิ่นเป็นเจ้าสำนักนำ แต่ว่าเพิ่นว่ามันบ่แม่นแนวทางที่สิหลุดพ้น เฮ็ดจั่งใดก็อยู่ในเวียนว่ายตายเกิดอยู่คือเก่า เพิ่นก็เลยออกไปอีกแม่ใหญ่ หาแสวงหาธรรมไปเรื่อยๆ ออกแสวงหาไปแสวงหาไป ก็บ่พ้อ เพิ่นบำเพ็ญเพียร เพิ่นเอิ้นว่าบำเพ็ญทุกขกิริยาแปลว่ากิริยาที่บุคคลทำได้ยากที่พวกเขาได้สวดอยู่ในธรรมจักรแม่นไหมไงอัตตกิลมัฏฐานุโยคทรมานตัวเจ้าของ ทรมานจังไดอดข้าวอดน้ำกัดแขวกัดข้างกั้นลมหายใจหันใจเข้าบ่หันใจออกหันใจออกแล้วก็บ่หันใจเข้าจังซี่นะ อดข้าวอดน้ำอดอยู่หกปี เพิ่นก็ เห็นว่า บ่แม่นหนทางที่สิหลุดพ้นได้เพิ่นก็เลยหันกลับมาฉันข้าวฉันน้ำคือเก่า เป็นหยังเพิ่นคือกลับมาฉันเพิ่นได้ฟังเสียงพิณจากเทวบุตรแม่ไง ดีดจังไดพิณ เสียงหนึ่งนี่ เค็งดังติ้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 งขาดปัด เสียงหนึ่งย่านย่านดังปงลางปงลางขาดโอ้ยบ่ม่วนมันบ่ม่วน มาฮอดเสียงที่สามดีดบ่เค็งอันสายพิณนี่บ่เค็งโพดบ่ย่านโพด ดีดแล้วมันฟังม่วน ฟังไปฟังมามันม่วนใหญ่ คนก็เกิดคิดได้บัดนี้คนผู้มีปัญญาพุทธเจ้าเพิ่นมีปัญญา คิด ดำเนินทางสายกลางบ่ให้ทรมานบ่ให้ลำบากให้ดำเนินไปแต่เพียงพอดีคือพ่อใหญ่แม่ใหญ่มานั่งสมาธิมื้อนี้ดิ สวดมนต์เมีย เฮาก็นั่งสมาธิ นั่งสมาธิเมียเฮาก็ลุกไปเข้าห้องน้ำพักอิริยาบถเวียนไปตามกัน สรุปแล้ว ในธรรมจักรนี่เว้ามาฮอดนี่บาดที่นี่พอแต่เพิ่นตรัสรู้ ตรัสรู้แล้วเพิ่นคิดเห็นไผเป็นก้อนหมู่บัดพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เพิ่นคิดเห็นอาจารย์ทั้งสอง อาจารย์ทั้งสองที่เคยสอนเพิ่น พอแต่คิดเห็นแล้ว ฮอดบ่ได้ไปยายสองคนน่ะเข้านิพพานไปแล้วนิพพานพรหมเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นนิพพานพรหม เพิ่นเอิ้นว่าเป็นสุญญะอิหยังก็ล่ะว่างๆพรหมมันละ ขึ้นไปแล้ว ยังสิลงมาเกิดอีกอยู่ เพียงแค่ว่าบ่รับรู้อิหยังใดทั้งสิ้น เพิ่นก็เลยคิดพ้อปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่มีไผแน่ โกณทัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะ และอัสสชิ ห้าคนนี้นี่เคยอุปถากองค์สมเด็จพระสัมเคยอุปถากเพิ่นตั้งแต่ตอนเพิ่นบำเพ็ญทุกขกิริยา ข้าเจ้าถือว่าการทรมานร่างกายในสมัยนั้นที่สามารถเฮ็ดให้คนบรรลุเป็น คนวิเศษของโลกได้ พอแต่เพิ่นมาดำเนินทางสายกลางหาคนนี่หนีจากเครียดให้เพิ่นบักอย่างแห้งเลยดิ หนีจากเลย โอ้ตั้งแต่เฮ็ดป่านนี้มันก็ยังบ่บรรลุกลับมาสันเข่าสันน้ำมาเฮ็ดคือเก่าเฮ็ดจังไดมันสิบรรลุพะนายแม่ใหญ่เพิ่นว่า บาดที่นี่พอแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นสิไปโปรด เป็นจังไดบาดนี้ ทำข้อตกลงกันเลยดิ เฮาอย่าลุกรับเด้อ เฮาอย่าต้อนรับเฮาบ่ต้องรับบาตรเฮาบ่ต้องตักน้ำบ่ต้องปูอาสนะบ่ต้องเฮ็ดหยังจักแนวให้เลย คันเพิ่นมาเฮาสินั่งเสยพะนะ แต่ว่าพอแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปฮอดแล้วแม่ใหญ่ ลืมเบิดสู่แนว เฮ็ดเบิดสู่แนว บาดเพิ่นเลยเทศนาสอน ในธรรมจักรเฮานี่ล่ะ เทศไปเทศมามันสิมีอยู่หม่องหนึ่ง ยังกินกิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงก็ย่อมดับไปเป็นธรรมดา เห็นบ่แม่ใหญ่ เกิดขึ้นมา แล้วก็ต้องดับมันเป็นจังซั่น มันมีคำหนึ่งว่าอุปาทะเกิดขึ้นทิติตั้งอยู่พังคะดับไป ที่ดับไปเป็นธรรมก็แปลว่าธรรมธรรมคือหยังธรรมก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติคือความจริงความจริงคือหยังอนิจจังทุกขังอนัตตา พ่อสิสอดบ่แม่ใหญ่ฟังมาหลายๆนี่ พ่อสิสอดบ่ คันจื้อได้บ่ได้อีหลีก็ให้เอาจ้ะยังกินกิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมังพิจารณาเจ้าของพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดก็ย่อมดับไปเป็นธรรมดาตัวเฮาก็คือกัน พิจารณาเขามาใส่ร่างกายนั่งสมาธิที่เฮาพิจารณาน้อมเขามาพิจารณาในร่างกายของพวกเฮา มันเกิดขึ้นได้มันก็ต้องไข้ต้องป่วยต้องเจ็บต้องตายได้คือกันอันนี้คือความจริงฮะ <laughs> ฮ้อนก็สิฮู้จักเป่าอยู่ดอกเราบ่ได้ปึกปานนั้นเนาะ <laughs> เครียดซะล่ะ <laughs> เอาซะนี่นึกอะไร หยอกกันไงเรื่องกัน เรียนว่าน้ำกัน เพราะฉะนั้นพอไงไม่ไงนั่งอยู่นี่อาตมาบอกมาหลายๆจื้อบ่ได้นี่ชี้ขี้หลายๆให้จื้อได้แต่ยังกินกิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดก็ย่อมดับไปเป็นธรรมดาพิจารณาเจ้าของซะมีแหละแม่ไงอุปนิสัยของเฮาก็มันถึงพอมันบรรลุโลดดอก <laughs> อาตมาก็บ่ได้รู้บรรลุอีหยังดอกก็เว้าเว้าสู่กันฟังนี่ล่ะ เอาแล้วเนาะพอไงแม่ไงเนาะ เจ็บแข้งปวดขาผู้สิเข้าห้องน้ำก็หลายอยู่อาตมาซ่อมเบิ่ง <laughs> เอาสุดท้ายนี่ก็ขออำนวยอวยพร ให้พ่อญาติแม่โยมที่พากันมา ร่วมบำเพ็ญบารมีในครั้งนี้ อันมีขันติบารมีอดทนต่อความหนาวเป็นที่ตั้งในมื้อนี้ จงเจริญ ในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากมื้อนี้ไปจนกว่าสิเข้าพระนิพพานจงทุกท่านทุกคนเทอญ